สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกคนนะครับ อยู่กับผมต้นรักเช่นเคยครับ วันนี้เราจะมาอยู่กันในเกม MU Archangel 2 นะครับสำหรับเกมนี้ก็จะเป็นเกมมือถือ MMO นะครับ ซึ่งจะเป็นภาคต่อจาก Archangel อีกภาคหนึ่งที่มันมีเปิดใน store ไทยด้วยนะครับ อันนั้นจะเป็นภาษาไทยด้วยนะ แต่ว่าของอันนี้เนี่ยจะเปิดอยู่บน store เกาหลีนะตอนนี้นะครับ ใครที่สนใจเนี่ยลิงก์โหลดก็จะอยู่ใต้คลิปนะครับ ตัวเกมก็จะมีการปรับเปลี่ยนอะไรมานิดๆหน่อยๆนะครับอ่ะเดี๋ยวเราเข้าไปดูบรรยากาศเลยละกันนะครับ ส่วนตัวผมเนี่ยจะอยู่เซิร์ฟเวอร์อันนี้นะครับ อ่านไม่ออกนะครับ แล้วก็มีเลข4ตามหลังนะครับอ่ะกดเข้าไป การสมัครไม่ได้ยุ่งยากครับ ใช้Google Facebook หรือว่า ID ไม่ระบุตัวตนได้เลยนะครับผม โอเค เดี๋ยวเรามาดูหน้านี้ก่อนนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของหน้าการเลือกตัวละครนั่นเองนะครับ ซึ่งก็สายอาชีพเนี่ยมันจะมีให้เลือกตามนี้เนาะนะครับ ผมก็ลองเลือกดูว่าเราจะเอาอาชีพอะไรนะครับ อันแรกก็จะเป็นดาบนั่นเองนะครับ ผมต่อมาก็จะเป็นสายเวทนะครับนี่ฮะ ใครที่เคยเล่นมิวอยู่แล้วนะครับ ก็น่าจะรู้เนาะนะครับผมอาชีพหลักๆเขาก็จะมีประมาณนี้ ต่อมาก็จะเป็นธนูนั่นเองครับนี่ ตัวเกมก็รายละเอียดต่างๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นภาพหรือว่าในส่วนของแผนที่ต่างๆ ก็ยังคงความคลาสสิกอยู่นะครับ หลังจากที่เราเลือกตัวละครเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็กดตั้งชื่อไปนะครับ แล้วก็ทำการกดเข้าไปข้างในตัวเกมได้เลยแค่นั้นเองนะครับผมอันนี้จะเป็นในส่วนของการเข้ามาเลือกตัวละครนะครับ เดี๋ยวผมกลับมาที่ตรงนี้นะฮะแล้วก็เข้ามาในส่วนของเซิร์ฟเวอร์ของผมนะครับ มาไปดูกันนะฮะ เอาละครับ ตอนนี้เราก็เข้ามาข้างในเกมแล้วเรียบร้อยนะครับ บรรยากาศก็จะเป็นประมาณนี้ครับ ตอนนี้เราจะอยู่ในเมืองนั่นเอง แล้วก็เราจะเจอผู้คนคนอื่นๆนะครับที่ออนไลน์อยู่นะครับผมนี่เห็นไหม สังเกตว่าจะมีตัวละครวิ่งตามหลังผมด้วยอีกตัวหนึ่งนะครับ ก็คือ ภาคนี้เนี่ยนะฮะมันจะสามารถที่จะเอาตัวละครสายอาชีพอื่นๆนะครับมาร่วมเข้าตี้กับเรานะครับ แล้วก็ไปต่อสู้กันได้นะครับ มันจะมีการปลดล็อกตามระดับเลเวลเรื่อยๆ ซึ่งผมก็จำไม่ได้เหมือนกันว่าไออีกตัวหนึ่งที่เป็นสายเวทเนี่ยมันเข้ามาตอนไหนนะครับ เดี๋ยวต่อไปเนี่ยก็จะมีสายธนูนะครับที่จะเข้ามาในตี้ของเราอีกทีหนึ่งนะครับ สรุปก็คือเราจะมีตัวละครที่ร่วมไปต่อสู้กับเราเนี่ย3ตัวด้วยกันนะครับ3สายเลยนะครับผมนะจากที่ผมลองเล่นมาจนเลเวล104นะครับก็ใช้ระยะเวลาไม่นานมากนะครับผม บรรยากาศโดยรวมทุกอย่างนะครับในตัวเมืองก็ยังคงความคลาสสิกอยู่เนาะนะครับใครที่เคยเล่นมิวสมัยก่อนๆมานานนู้นนะฮะก็จะเห็นนะครับว่าบรรยากาศยังคงเดิมนะครับคลาสสิกเลยนะครับผมนี่ฮะ รายละเอียดต่างๆก็อาจจะไม่ได้แตกต่างจากภาค1สักเท่าไหร่นะครับ นี่ฮะออกมานะครับด้านนอกตรงนี้นะทีนี้เนี่ยเวลาที่เราจะกดไปต่อสู้นะครับแล้วก็กดตรง quest ตรงนี้ได้เลยนะฮะมันจะมี quest แนะนำอยู่นะครับเนี่ยแล้วก็กดไปมันก็จะ warp ไปแล้วนะครับผมนี่กดเลือกเมืองด้วยนะครับตอนนี้ผมจะมาอยู่ที่เมืองตรงนี้นะครับแล้วก็ไปสู้นะฮะนี่มันก็จะให้เรามาสู้แบบเนี้ยนะครับ สู้ทำการจัดการกับพวก monster พวกนี้เรียบร้อยนะครับ ตามที่ quest มันบอกก็ต่อไปแล้วก็จะต้องไปสู้กับบอสนะครับผมลองดูว่าผมจะสู้กับบอสผ่านหรือเปล่าบอสตรงนี้นะครับ มันจะเป็นขั้นๆไปนะฮะเนี่ยฮะสู้กับบอสนะครับ เวลาเราสู้กับบอสเราก็จะได้เพชรได้ของได้อะไรอย่างเงี้ยเอามาใส่ด้วยนะครับผมเอาไว้อัปเกรดตัวละครได้ด้วยนะครับในส่วนของเพชรต่างๆนะฮะ นี่ได้ปะวะน่าจะชนะอยู่ โอเคนะครับ สังเกตว่าตัวละครของผมอีกตัวหนึ่งตายแล้วนะครับ แต่ว่าพอหลังจากผ่านเสร็จนะครับ มันก็จะฟื้นมาเห็นไหม ต่อไปแล้วก็มาต่อสู้ต่อนะครับ เนี่ยมันก็จะเป็น quest แบบนี้ให้เราทำนะครับ จนกว่าจะมีการปลดล็อกนู่นนี่นั่นนะแล้วมันก็จะมีการสอนต่างๆนะครับเดี๋ยวเรายังเหลืออีกสายหนึ่งที่เรายังไม่ได้นะครับ นั่นก็คือสายธนู ต่อมามันก็จะมีตรงนี้ครับ มีการแนะนำนะครับว่าให้คุณมาทำการอัปเกรดตัวละครนะอะไรเงี้ยนะครับเนี่ย อัพพวก status ต่างๆนะครับ แล้วก็กดปุ่มนี้ได้เลยฮะนี่เห็นไหมมันก็จะอัพให้นะครับ ตาม สายอาชีพนั้นๆนะครับผมจัดไปนะครับ เรียบร้อยแล้วก็อันนี้นะครับจะเป็นเวทนะครับ ก็อัพไปนะฮะ เรียบร้อยนะครับ ส่วนช่องต่อมานะครับนี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของสัตว์ขี่นั่นเองนะครับ ก็สามารถอัพได้จากตรงนี้นะฮะใช้อันนี้อัพนะครับ ได้จาก quest ต่างๆ แล้วก็การ ไปต่อสู้อะไรเงี้ยนะครับ ผมที่ได้มา นี่อัพไปเรียบร้อยนะครับผมแล้วก็สัตว์ขี่ก็จะมีหลายแบบนะครับ ตามนี้เห็นไหม รู้สึกว่าเดี๋ยววันต่อไปนะครับ หลังจากที่เรา login มาเนี่ยนะฮะเราก็จะได้สัตว์ขี่ตัวหนึ่งนะครับ มาขี่ ต่อมานี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของการอัพตรงนี้ครับนี่เขาเรียกว่าอะไรไม่รู้อะนะครับเนี่ยอัพเข้าไปก็จะช่วยเพิ่มCP ของเราได้ด้วยนะครับ ผมเป็นหนังสืออะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ เรียบร้อยนะเดี๋ยวอื่นๆนะครับ มันก็จะค่อยๆปลดล็อกมานะครับ เมนูอันนี้เราเข้ามาดูแล้วเนาะนะครับ เมื่อกี้แหละนะครับผม ต่อมาก็มันจะมีเมนูตรงนี้นะครับ ให้เรามาทำการอัปเกรดนะครับนี่ฮะกดเข้ามาแล้วนะครับ เราจะสามารถอัปเกรดได้ทั้ง2ตัวเลยนะครับผมอย่างเช่นตัวนี้ตัวแรกนะครับ แล้วก็มาอัปเกรดพวกอาวุธต่างๆ แล้วก็อัพได้นะครับ โดยการใช้เพชรตรงนี้แหละในการอัพนะฮะ เนี่ยกดอัพไป เนี่ยครับ เดี๋ยวพออัพสูงขึ้นสูงขึ้นนะครับ มันก็จะมีระดับแบบความวิบวับเห็นไหมฮะมันจะมีวิบวับเข้ามาแล้วนะครับเนี่ยอันนี้ยังไม่วิบวับนะครับวิบวับเริ่มต้นรู้สึกจะเป็นเลเวล7นะครับผมโอเค อันนี้บวก7สิไม่ใช่เลเวล7นะครับเนี่ยจัดไปนะครับ มันจะได้มีความวิบวับนะครับ โอเค แล้วก็อันนี้วิบวับหน่อย นี่ครับให้มันวิบวับหมด นี่โอเค แล้วก็อันนี้ด้วยนะฮะ เดี๋ยวลองกดออกไปดูนะครับ เอาเพชรหมดนี่หว่า เรียบร้อยนะครับผม มาอัพตัวนี้หน่อยก็ยังดีนะครับโอเค จัดไป นี่หมดแล้วนะครับเพชรหมดแล้ว เรียบร้อยแล้วเนาะนะครับมาออกมาดูดิไหนความวิบวับนี่เห็นไหมมันวิบวับเพิ่มเติมมากกว่าเดิมแล้วนะครับอีกตัวหนึ่งนะฮะ อาวุธก็มีการวิบวับมากขึ้นนะครับผมประมาณนี้ลองไปสู้กับบอสต่อดินี่ฮะ ภาคนี้จะเป็นแบบนี้นะครับพอเราจัดการกับ monster ต่างๆเสร็จเรียบร้อยนะครับตามด่านนั้นๆเนี่ยมันก็จะให้เรามาสู้กับบอสต่อเลยนะครับบอสของ monster แต่ละตัวนั้นๆนะครับผม นี่แล้วก็สู้ไปอุ้ยอันนี้แรงว่ะ ผมว่าผมสู้ไม่ได้แน่นอน เรียบร้อยนะครับผม โอเคสู้ไม่ได้ก็มาทำการแบบจัดการสู้กับพวกนี้ก่อนนะครับแล้วก็เก็บเลเวลไปเรื่อยๆเห็นไหมมันจะมีแบบพวกเปอร์เซ็นต์ขึ้นอยู่นะครับ แต่ก็นั่นแหละบอทไปเรื่อยๆแล้วฟาร์มไปนะฮะแล้วก็ตรงนี้มันจะมีในส่วนของบอสให้เราไปสู้ด้วยนะครับนี่ฮะแบบนี้ครับนี่ใช้ energy ตรงนี้ในการไปสู้นะครับกดไปสู้เลยนะครับอันนี้ก็จะทำการ drop พวกเพชรอะไรต่างๆเหมือนกันนะครับนี่ครับ จะมีคนอื่นเข้ามาสู้ร่วมกับเราด้วยนะ นี่ฮะเห็นไหม เรียบร้อยนะครับเสร็จแล้วเราก็จะได้เพชรแล้วก็ได้ของมานะครับผม นี่ โอเคเรียบร้อยเนี่ยของที่เราได้นะครับแล้วก็เอาไปอัปเกรดตัวละครเพิ่มเติมนะครับผม นี่อันนี้รู้สึกว่าจะเป็นของใหม่ที่ใส่ได้เราก็ใส่ไปนะครับมันจะมีแจ้งเตือนอยู่นะครับส่วนของอันไหนที่เราไม่ได้ใช้นะครับเรากดปุ่มนี้เลยนะฮะนี่ครับแล้วก็กดขายไปทีเดียวจบนะครับเพิ่ม EXP อะไรเข้าไปนะแค่นั้นนะครับผม ตัวเกมมันเล่นไม่ได้ยากครับถึงแม้ว่าจะเป็นภาษาเกาหลีก็ตามนะครับผมแล้วก็ อันนี้ลองกดเข้ามาดูนะครับนี่อันนี้จะเป็นในส่วนของการ PVP นั่นเองนะฮะแต่สังเกตพลังของคนอื่นเขานะครับดูดิเห็นป่ะ <laughs> เป็นล้านนะครับผมโอ้ผมจะไปสู้ได้ไงนะฮะ ค่อยแบบเนี่ยพลังผมแค่ 300,000 เองนะครับเพราะว่าผมยังไม่ได้อัพอะไรอีกหลายส่วนเลยนะฮะอันไหนที่มันวิบวิบวับวับนะครับลองกดเข้ามาดูนะครับผมอันนี้ก็ยังไม่ได้เนาะนะครับเนี่ยมันจะมีของแจกอยู่นะครับ ตามที่ตัวเกมมากำหนดมานะครับแล้วก็กดตรงนี้นะครับมันจะมีของขายนะครับอันนี้จะเป็นในส่วนของ ตัวที่จะเอาไว้อัพ skill นั่นเองนะครับผมเนี่ยเราสามารถซื้อได้โดยการใช้เพชรตรงนี้นะครับในการซื้อซึ่งเพชรก็หาได้จากการไปต่อสู้นี่แหละนะครับสู้กับบอสแรงต่างแล้วก็เพชรมันจะ drop มาให้นะครับเนี่ยแล้วก็กดซื้อได้นะซื้อแล้วก็ไปอัพอะนะครับผมโอเคนะแล้วก็มาดูตรงเนี่ยครับมันจะแจ้งเตือนอยู่นะเราจะสามารถอัพ skill อะไรใหม่ๆได้เนี่ยแล้วก็อัพไป นี่ฮะ อันนี้น่าจะเป็น skill แบบติดตัวหรือเปล่านะครับไม่มั่นใจเหมือนกัน เนี่ยอัพได้แล้วมันก็จะโอเคขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมตัวละครนะ ในส่วนอื่นๆก็ลองกดเข้าไปดูนะครับ อันนี้คือมีแจกของใช่ไหม รับได้ปะ โอเคได้อยู่นะครับเรียบร้อยนะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับในส่วนของตัวเกมคือมันจะต่อสู้ auto อยู่แล้วอะนะครับผมแล้วก็เล่นตามที่เกมมันสอนไปนะครับอันนี้ก็จะเป็นรู้สึกจะเป็นกิลมั้งนะฮะ พวกในกิลอะไรอย่างเงี้ยนะครับเหมือนจะเป็นการบริจาคอะไรหรือเปล่านะครับ เนาะโอเค นี่ ยัดไปเรียบร้อยนะครับโอเคเสร็จแล้วผมกดไปแบบมั่วๆนะ <laughs> กดแบบงงๆเหมือนกันนะครับลองกดเข้าไปดูอันนี้เข้าไปสู้ได้ไหม ลองดิน่าจะเป็นตามระยะเวลาหรือเปล่าวะเปิดอยู่ป่ะอ๋อเข้าไปได้เว้ยแต่ว่าคือผมจะสู้ไหวหรือเปล่าประเด็น auto ไหม auto ไม่ได้ด้วยออกดีกว่านะครับ ลองเข้ามาสำรวจดูเฉยๆนะฮะ โอเคประมาณนี้ลองสู้กับบอสตรงนี้ดีกว่า นี่ รายละเอียดต่างๆนี่เหมือนมิวใน PC สมัยก่อนนะครับผม เพียงแต่ว่าระบบต่างๆมันก็จะ เปลี่ยนไปแค่นั้นเองนะครับเพราะว่ามันเป็นเกมมือถือเนาะ สู้ได้ไหมสู้ได้ไหมอีกนิดเดียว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 เพื่อน ไม่ตาย โอ้ผมต้องทำการอัปเกรดค่อนข้างเยอะนะครับตอนนี้ โอเคก็อัพไปนะครับเนี่ยมันมีให้เราอัพแล้วก็อัพไปนะครับ โอเคนี่ฮะอันนี้ก็ อัพเพิ่มเติม วิบวับแล้วนี่หว่า จัดไปนี่ครับบวกเพิ่มเติมไปอีกนะฮะมันจะมีให้บวก2แบบนะเนี่ยบวกแบบนี้นะครับผมกับแบบนี้นะครับอันนี้จะเป็นการเพิ่มความวิบวับนะครับผมส่วนอันนี้จะเป็นการน่าจะเป็นการบวกเพิ่มความแข็งแกร่งอะไรเงี้ยนะครับให้กับอุปกรณ์ของเรานะครับผม นะผมจะมา จัดการทำให้ตรงนี้มันวิบวับขึ้นมา ไม่พอ กดลองดูตรงนี้ก็ได้นะครับเนี่ยมันจะมีบอกนะเนี่ยกดตรงอุปกรณ์ตรงนี้แล้วก็กดขยายตรงนี้นะครับมันก็จะบอกว่าให้เราไปหาอะไรได้จากไหนนะครับหาได้จากบอสหรือว่าในส่วนอื่นๆอะไรเงี้ยนะครับเนี่ยก็กดเข้าไปหาเนาะประมาณนี้นะครับผม ก็ไม่มีอะไรละสำหรับตัวเกมนี้นะครับยังไงก็ใครที่สนใจอยากจะโหลดมาเล่นนะครับก็ลิงก์โหลดเนี่ยจะอยู่ใต้คลิปนะครับ ส่วนใครที่ไม่ได้สนใจนะครับหรือว่าแบบเห็นแล้วมันก็เดิมๆอะไรเงี้ยก็ผ่านๆไปนะครับไม่ต้องบ่นเยอะเนาะโอเคไปแล้วครับสำหรับคลิปนี้นะฮะไว้เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะไว้เจอกันครับสวัสดีทุกคนครับผม